สวัสดีครับพ่ออิน
สวัสดีค่ะแม่แอนบอกว่าอย่าเลยนะ
<laughs>
ตอนนี้เราอยู่ไหนนะ
มาเที่ยวค่ะมาเที่ยวค่ะเที่ยวกรุงเทพเนี่ยค่ะวันนี้
มาเที่ยววันนี้ วันนี้เรามากันที่ Tha Maharaj
ท่ามหาราชนี่นี่เอาให้ดูให้ดู
จะ นี่มีมีผมมองไม่เห็น มีอะไร
สับกล้องสิคะสับกล้อง นี่นี่จักรยานเพียบอ่ะจักรยาน
จักรยานปั่น
ขโมยเลยมากลับบ้านเลยไหม
ไม่เขาแขวน prop แต่ง
ฮะ
นี่จริงๆเราเคยมารอบนึงแล้วนะ
เออเออ
พันกำแพงมันไม่มีเถาไม้เหลือเยอะขนาดนี้นะเนี่ย
เอามันมันเริ่มเก่าแล้วเปล่าเออ
อ่ะวันนี้นะคะเรามาเที่ยว Tha Maharaj
ค่ะ
เป็นเขาเรียกว่าอะไร community mall เนาะ
ใช่ก็เป็นสถานที่หนึ่งที่อยู่ริมน้ำเดี๋ยวเราจะวันนี้เราจะรีวิวให้ดูว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะฮะอัปเดต
ใช่ค่ะ
สองพันสิบเก้า Tha Maharaj
นี่ค่ะท่ามหาราชนะคะ
มีน้ำพุด้วยค่ะ แล้วตรงก็ไปทะลุเลยดีไหมฮะ
ไม่ได้ต้องไปจอดรถค่ะป๊าป้า
ไม่ได้อะอ๋อจอดรถก่อน <laughs> นี่ว่าแบบไปจอดเท่ๆเลยค่ะ
คือชอบตรงที่เขามีที่จอดรถด้วย
อ่า
เนาะ
ที่จอดก็ค่อนข้างลุ้นนิดหน่อยนะฮะ
แน่นค่ะ
แน่นเนี่ย
คือที่จอดรถแบบชั้นหนึ่งมีได้จอดไม่กี่จอดได้ไม่กี่คันอะไรเงี้ย
อ๋อ
ต้องลุ้นๆนี่ขนาดเรามาบ่ายสามบ่ายสี่
เออแต่เมื่อกี้เราจังหวะดีมากนะขับรถมามีรถออกพอดีฮะเพราะว่าป๊าป๊าเป็นคนวาสนาดี
มีรถออก
มากับป๊าป๊าก็ดี
นี่ค่ะป๊าเสวย
ฮะโอ้นี่นะคะมีร้านเสวยมีศูนย์พระนะคะมีริเวอร์ไซด์โอ้เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันให้หมดเลยนะคะอ่าไปเดินเล่นกันฮะโอ้ยแดดแดดแดดร้อนอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าไปไปมุมมหาชนกันนะฮะไป
ได้
โอ้
แม่แอนฮะโดนแสงแดดแล้วจะละลายเป็นแวมไพร์หรือไงฮะ
เป็นแบบ ใช่ค่ะ
ฮะ <laughs> เป็นแวมไพร์หรือเปล่าครับเกส
โอ้ยลืมตาไม่ขึ้นเลยวะ
ฮะนี่นี่นี่
ลืมตาไม่ขึ้นเลย
อ่านี่ตรงนี้มีพุ่มไม้เป็นเขาตั้งใจเป็นหัวใจหรือเปล่าคะเนี่ย
มีหมาฉี่ด้วยค่ะป้าไปยืนฉี่ทำไมตรงนั้นว่าป้ากินฉี่หมาไหม
<laughs>
มันต้องอยู่นี่แหละ
ฮะเอาไกลไกล
มีน้ำพุด้วย
ก็จะเป็นบรรยากาศแบบ outdoor นะฮะแบบไม่มีองค์ไม่มีแอร์อะไรนะฮะนี่มีร้านอาหารเต็มเลยที่นี่นะฮะใครร้อนบ้างใครร้อนบ้างไปขึ้นไปน้ำพุเลยไป <laughs> อาบน้ำเลยไหมกายกายเข้าไปหน่อยดิฮะเฮ้ยมีตุ๊กตุ๊กด้วยอ่ะแอนขับตุ๊กตุ๊กเร็วโอ้โหนี่ตุ๊กตุ๊กไปส่งหน่อยสิ
ไปส่งที่ไหน
ดาวอังคาร
ดาวอังคารดาวอังคาร
<laughs> อะไรจะเล่นมุกอะไรงงเอา
เปลี่ยนรถให้กลายเป็นยานอวกาศ
<laughs>
มาที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านอาหาร
อ่า
ก็มีทั้งแบบร้านกาแฟสตาร์บัคร้านอาหารเอส
ใช่ อ่า
แอนด์ พี ร้านลาวยวนคือเรียกว่าหลากหลายเลย
หลากหลายพอสมควรนะฮะไปทางไหนดีอ่ะนี่เอาอันนี้ต้องไปไหม
นะคะ
อ่ะดูร้อนอยู่อ่ะอ่ะมาทางนี้มาเดินเล่นตรงนี้ดีกว่าเห็นของกระจุกกระจิกนะฮะเกสจะทนไม่ไหวเลยนะฮะเกสต้องเข้าไปดูทันที ไม่ว่าจะยังไงเกสขอสำรวจฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก food truck นะฮะนี่ฮอตฮอตโตบันนะ
ฮัตโตบัน
ฮอตโตบันนี่ขายเป็นโตะอะไรพวกนี้เขาเห็นหน้าเธอเขาคิดเป็นคนจีนเนี่ยใช่ไหม
ใช่น่าจีนมาก
<laughs> ไอติมทุเรียนเหรอฮะทุเรียนทุเรียนไม้ฮะ
ไอติมทุเรียนกับ กับมะม่วง
มะม่วงอ๋อ
มีสอดไส้ด้วยนะคะ
อ๋อนี่อันนี้ก็ร้านชาทีโออ่ะ
เฮ้ยขนมเบื้องแม่ประภาเนี่ย
อร่อยไหมฮะ
ชื่อดังนะคะ
ชื่อดังอะฮะเดี๋ยวจะไปกินเสวยกันนะคะวันนี้ตั้งใจ
เดินเที่ยวก่อน แล้วก็มีร้านเฉาก๊วยตาตั้มด้วย อันนี้เป็นฟู้ดทรัคเป็นร้านเฉาก๊วยที่
เฮ้ย เรากินบ่อยอ่ะเออ
เราชอบกิน ซื้อที่เดอะมอลล์ท่าพระ
เออ
ใช่ไหมซื้อเลยอ่าน้องกายค่ะน้องกายเอ้ยเอ้ยเอ้ยขี่ขี่ไม่ได้นะลูกเออเออเข้ามาดู
ซื้อเลย เอาได้ขี่เฉยๆ
เออนี่แม้กระทั่งที่เสียบจักรยานเนี้ยยังทำเป็นรูปจักรยานเลยนะฮะเก๋ทีเดียว
จักรยาน ซ้อนจักรยาน
นี่แล้วก็บรรยากาศนะเหมาะกับการมาถ่ายรูปชิวๆมาก
ป๊าป๊านี่มันร้านโปรดป๊าป๊านี่นา
ๆร้านโปรดอะไรคะอ๋อนี่ฮะ After You อ่ะนี่ After You
ชอบหนีกันไปกินตอนสี่ทุ่มค่ะ
อะไรนะ
ประกาศป๊าป๊าชอบหนีไปกินตอนสี่ทุ่ม
ชอบแอบหนีไปกิน อ่า
จะบอกว่า
แล้วแอบ
จะบอกจะบอกว่า
มัน คึกคักกว่าที่เราตอน
กายไปด้วย
ไวพอ
ที่
ตอน
สมควร
เราเคยมาครั้งก่อนโน้น
ใช่ใช่หลายปีก่อนนั้นเปิดใหม่ๆอ่ะเออนี่ก็เป็นที่รู้จักแล้วทั้งชาวต่างชาติทั้งชาวกรุงเทพ
ตอนนั้นมันเหมือนยังเปิดใหม่ๆ ถูกแล้วคือละแวกนี้อ่ะมันไม่ใช่ไม่ใช่แค่ชาวกรุงเทพอย่างเดียวละแวกนี้มันอยู่ใกล้ๆมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กับมหาวิทยาลัยศิลปากรใช่ไหมคะ
แล้วก็วัดพระแก้วด้วย อ่า
อ่าแต่ว่าก็ใกล้วัดพระแก้วมันก็เลยเป็นแบบที่ฮอตฮิตสำหรับต่างชาติ
อ่ามีต่างชาติมาด้วยฮะ เมื่อกี้เดินเดินมาเขาถึงทักไงนี่ห่าวนี่ห่าวไม่รู้ห่าวอะไรอ่ะ <laughs> หน้าตาก็โคตรหมวยเลย
นี่ป๊าป๊า
ฮะห
นี่เขาใช้ให้ฉันไปเดินแบบ
มวยจริง
แถวไอ้
ว่า
นะ How are you
อยู่ เมืองจีนให้เขาพูดใส่เขาก็พูดใส่
อ๋อไอที่เยอะที่สุดคืออะไรรู้ป่ะ
ไอศครีม
คือร้านชานมไข่มุก <laughs> มีหลายเจ้าหลายมากฮะอะไร
แอนเดาว่าอะไรรู้ป่ะ มันคงร้อนมากแหละกลางวันอ่ะ
อ๋ออ๋อนี่นี่
นี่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  ขนมไข่มุกร้านนี้แนะนำ
นี่อ่า
มีสาขาที่โรงเรียนนะ
ป้ามารวยดวง
อุ้ย อันนี้น่ากินนะฮะนี่อร่อยนะฮะ
ที่อยู่
เออนี่ร้านอาหารก็เยอะมากเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปกินที่เสวยนะฮะนัดนัดครอบครัวมาแล้วนัดอาม่ามาแล้วเดี๋ยวมาไม่ถึงนี่มีคนเล่นดนตรีด้วย
ตรงนี้นะคะก็จะมีเรือข้ามฟากไปฝั่งวังหลังด้วย
เหรอฮะอันนี้เป็น Tha Maharaj จริงๆนะฮะนี่อันนี้เป็น
เป็นท่าเรือข้ามไปฝั่งวังหลังเผื่อใครจะไปหาแบบมาที่เดียวที่
ท่าเรือ เออ แล้วนี่ลูกค้าคนนี้ซื้ออะไรคะดูสิฮะลูกค้าคนนี้ซื้ออะไรคะหมอมะ
มาซื้อการนอน
ฮะ ดูดูไม่อุดหนุนเลยใช้โต๊ะเขาเฉยเลยฮะอ๋ออุ้ยเดี๋ยวนี้ใช้บูเพจ่ายค่าท่าเรือได้ด้วยนะ
ซื้อการนอน แล้วทำไม
สามบาทห้าสิบไง
อ๋ออ๋อมันทอนยากใช่ไหมฮะเป็นแบบป้าแก้ปัญหาโดยการขึ้นราคา
ไม่เป็นมาม่าเหรอจ่ายไปเลยค่ะไม่ต้องทอน
อ๋อเหรอไม่โอ้รวยอะ <laughs> ร้านกูนี่คือไม่ใช่ร้านมึงนะฮะอะไรนะคะร้านกูคืออะไร
คือไม่รู้ว่าร้านเดียวกับที่เชียงใหม่ที่เราเคยไปกินหรือเปล่า
อ๋อ อ๋ออุ้ยร้านนี้อ้วนมากค่ะจำได้เออ
แต่ แต่โลโก้มันไม่เหมือนกันนะ
อ๋อเหรอนี่ค่ะเป็นวิวจาก ระเบียงชั้นสองนะฮะนี่จะเห็นทั้งท่ามหาราชอะไรอย่างนี้เลยนะฮะเป็นริมแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ตรงข้ามไปนี่เป็นโรงพยาบาลศิริราชนะฮะ แล้วก็ ตรงนั้นก็จะเป็นวัดนะฮะสวยๆทั้งนั้นเลยนะ
มีตุ๊กตา
อะไรครับ
มีตุ๊กตา
ตุ๊กตาไหน อ๋อเนี่ยเหรอ อุ้ย ทำไมอยู่ๆมันไม่ไม่ชอบชีวิตตุ๊กตาฮะอยากว่ายน้ำเหรอ มาสักประมาณบ่ายสี่โมงตอนนี้แดดยังจ้าอยู่
คือแดดมันทิ่มตามากเลยค่ะ
อ่าแดดทิ่มจ้ามากเนี่ยนะฮะ ระวังตาบอดนะฮะมันทิ่มตา
มันบอดไปนานแล้วนะ
<laughs> อุ้ย อะไรฮะเนี่ยฮะไหนลองนั่งให้ดูหน่อยได้ไหมโหโอ้มองกลับด้านอีกเออนี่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 โอ้สบายใจ
แอบบอกทริคอย่างหนึ่งได้ไหมเผื่อใครต้องมาธุระเยี่ยมญาติที่ศิริราชเงี้ย
ว่าไง
จอดฝั่งนี้ก็โอเคดีนะ
แล้วอุดหนุนเขาหน่อย
แอนว่าวันธรรมดา
แล้วข้ามไป
คือค่าจอดรถเมื่อกี้เราดูแล้วชั่วโมงละสี่สิบแอบแพงหน่อย
อ๋อ
แต่ว่าละแวกนี้ราคานี้ก็สมเหตุ
เอ๊ะแต่ว่าถ้าปั๊มบัตรอะไรมันจะฟรีไหมไม่มี
ไม่รู้เลย
อ๋อไม่รู้ใช่ไหมโอ้หมาตัวนี้เป็นหมาโดเรมอนหรือเปล่าเนี่ยเจสดูสิจะกวนเหมือนโดเรมอนเลยอ่ะฮะ
ถ้าถอดออกอ่ะมันจะเสียแต่ว่า
เสียความเป็นหมาเลยเหรอ
จะกลายเป็นแมวแมวอย่างเงี้ย
อันนั้นมันโดเรมอนอันนี้มันหมาลูกอ่ะนี่หมา
อ๋อเนี่ยเดินลงไปก็คือตรงเมื่อกี้ที่เราถ่าย
อ่านี่นี่นี่เป็น Tha Maharaj อ่านี่นะคะก็เป็นมุมมหาชนของเขาที่นี่นะฮะ
งมหาราช
มุมมหาราช Tha Maharaj อ่ะไปเดินข้ามสะพานตรงนู้นหน่อยนึงดีกว่า โอ้ยที่นี่มีทุเรียนด้วยค่ะมาม่าค่ะ
ต้นเมื่อกี้ที่เราผ่านไง
ฮะ อ๋อทุเรียนเสียบไม้ฮะอ๋อ
ร้านไอติม ไอติมมะม่วงทุเรียน
นี่ห่าวนี่ห่าวนี่มีสะพงสะพานให้เดินข้ามนะฮะแหม ถ้าใครชอบถ่ายรูปน่าจะดีนะครั้งก่อนที่เรามามันไม่มีอันนี้อันเนี้ย
ใช่
มันก็เลยจะฝนตกแล้วมันก็จะแย่นิดนึง
มาในบันไดกว่าเดี๋ยวมามา
ได้ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาติดตั้งเรียบร้อยแล้วอัปเดตแล้วก็คือ
ใช่
เดินมาไม่ต้องกลัวฝนนะนี่อันนี้เป็น Pier Lab นะฮะ Pier Lab เป็น Meeting Room and Co-working Space
Co-working space
เดี๋ยวนี้เขาฮิตกันอย่างนี้อ่ะ
เห็นไหมเขานั่งทำงานกันห้องเล็กๆก็ทำงานได้กันแล้วบางทีแบบ
เออ มาจูจีกัน
เขาก็ทำงานนะ
อ๋อมาทำงานจะเป็นคร่าวๆนะพาชมนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปกินร้านเสวยดีไหม นะฮะร้านเสวยนี่เป็นร้านโปรดของเราเลย
เป็นร้านโปรดของครอบครัวเราเลย
นะฮะ
ใช่ค่ะอร่อยมาก
อ่ะวันนี้ลากันไปก่อนนะคะวันนี้บ๊ายบายก่อนค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย